สร้างบ้านยังไม่เสร็จก็เริ่มขายได้ ถ้าคุณมี สาม อย่างนี้นะครับ ดังนั้น ไม่จำเป็นว่าบ้านที่คุณจะสร้างขาย ต้องรอเสร็จก่อนนะครับ คุณถึงจะมาขาย โอ้โห ซึ่งมันเป็นการพลาดโอกาสอย่างแรงเลยนะครับ งั้นเริ่มต้น คุณสามารถขายตั้งแต่ บ้านยังไม่ลงเข็มยังไม่ตอกเสาเข็มได้เลย แต่คุณต้องมี สาม อย่างนะฮะหนึ่งคือ ภาพ สาม ดี สวยๆ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ง่ายๆนำเสนอให้กลุ่มลูกค้าเห็นว่า ในอนาคตตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถัดมาก็คือ ตัวแบบแปลนบ้านที่คุณมีเนี่ยนะครับ มันต้องเออตอบโจทย์ของกลุ่มคนในพื้นที่นั้นๆด้วยนะฮะ และก็สุดท้ายก็คือ ต้องมีป้าย นะฮะ ป้ายปักที่พื้นที่โครงการของคุณนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายนำเสนอไปให้กับกลุ่มลูกค้าว่าบ้านแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ จะดีกว่าไหมครับว่า ถ้าคุณมี สาม สิ่งนี้แล้วสามารถทำให้คุณเก็บยอดจองลูกค้าที่สนใจบ้านคุณในพื้นที่ ได้ สบายๆเลยนะครับ ท่านใดที่โอ้โหอยากจะเห็นตัวอย่าง สาม อย่างนี้เป็นแบบไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ